ไม่ได้สอนคนพิการ ไม่ได้สอนคนป่วย ไม่ได้สอนคนหูหนวกตาบอด แต่สอนให้คนเป็นๆที่มีอวัยวะครบ สามสิบสอง มีชีวิตอยู่อย่างปกติด้วยความว่าง เสพความว่าง ที่ผ่านมาเราใช้กำลังขับแรงเคลื่อนด้วยตัณหาราคะโทสะอวิชชา พาเราไปทำนู่นทำนี่เยอะแยะ วันนี้ลองพาเอาความว่างมาพาเราเดินดูสิ เดินด้วยความว่าง เดินพร้อมเสพความว่าง เดินด้วยใจว่างๆ ไม่ได้เดินด้วยความอยากเดิน แต่เดินเพราะว่าการขับเคลื่อนของความว่าง เดินเพราะมันเป็นอริยบทที่จำเป็นยืนเดินนั่งแล้วก็นอน เดินแล้วต้องดูว่ายังว่างอยู่ด้วย จึงจะใช้ได้ ถ้าเดินแล้วไม่ว่างต้องหยุดอยู่กับที่ทันที เพื่อทำให้มันว่าง อย่าให้มีอะไรปรากฏในความว่าง ลูกกูก็ไม่มี ผัวกูก็ไม่มา สมบัติกูก็ไม่มี ไม่มีอะไรทั้งนั้น มีแต่ความว่าง ถ้ามันมีขึ้นมาแสดงว่ามันไม่ว่าง ต้องหยุดทันที การงานภารกรรมต่างๆไม่มีทั้งนั้น เรียกว่าเพ่งความว่างหรือสุญญตะสมาธิเป็นอารมณ์ เดินด้วยความว่างไม่ใช่เดินด้วยความเลื่อนรอย แต่เดินเพราะว่ามันว่าง อยู่ในความว่างรู้อยู่เฉพาะว่าง ความว่างเป็นอารมณ์ชนิดหนึ่งที่สามารถซ่องเสพได้ เป็นสิ่งที่พุทธเจ้าสอนให้เสพ เพราะเมื่อเสพมันแล้วจะไม่ทุกข์ ความทุกข์จะไม่ก้ำกลายเรา ความทุรนทุราย แร้งแค้น เบียดเบียดเบียน วีทา บีบคั้น จะไม่เกิดขึ้นกับคนที่เข้าไปสู่ความว่าง ทุกครั้งที่เรามีปัญหาจงเข้าไปสู่ในวิหารแห่งความว่าง ทุกครั้งที่เราทุกข์ทุรนทุราย โดนบีบคั้นและแร้งแค้น จงเข้าไปสู่วิหารแห่งความว่าง และวิหารนั้นก็ไม่อยู่ไกล อยู่ภายในใจของเรา เดินว่างแล้วลองหยุดหยุดยืนอยู่ซิยังว่างอยู่ไหม สำรวจดูที่จิตว่าง อารมณ์ว่าง สมองว่าง กายว่าง พฤติกรรมว่าง ทุกอย่างยังว่างหมดอยู่หรือไม่ ว่างสูงสุดในวิถีแห่ง แห่งอารมณ์ว่างคือต้องว่างจนกระทั่งไม่มีตัวกู อย่างนี้ยังอยู่ในขั้นว่างเฉยๆ เรียกว่าเป็นอารมณ์กรรมฐาน คือมีความเพียรตั้งมั่น ชัดเจน พอใจแล้วก็เพลิดเพลิน ลองสำรวจดูที่ถ้อยคำเหล่านี้อยู่ในสภาวะที่เรามีอยู่หรือไม่ ความเพียรตั้งมั่น ชัดเจน พอใจแล้วก็เพลิดเพลิน ถ้ามีก็แสดงว่าเรากำลังอยู่ในอารมณ์กรรมฐาน หันหน้าไปในทิศทั้งสี่ดูว่าความว่างยังอยู่ครบทั้งสี่ทิศไหม ทิศไหนที่ไม่ว่างแสดงว่าทิศนั้นเป็นอัปมงคลสำหรับเราต้องทำให้ว่างให้หมด เช้าเช้าเวลาออกจากบ้านก่อนออกจากบ้านทำงานต้องทำให้ทิศที่ออกจากบ้านนั้นๆเป็นทิศที่ว่างสำหรับเรา จึงถือว่าเป็นทิศที่เป็นโชคเป็นชัยเป็นมงคล เป็นทิศที่เจริญ ค้าขายก็ดีติดต่อสัมพันธภาพกับมนุษย์คนอื่นๆก็มีปฏิสัมพันธ์อันงดงาม ทำการงานก็รุ่งเรืองเจริญในทิศนั้นๆที่ว่างๆเพราะส่วนใหญ่ทิศที่ไม่มีไม่ไม่มีความว่างเป็นทิศอัปมงคลคือทิศที่ตัวกูใหญ่ พอตัวกูใหญ่ตัวกูก็คือตัวสร้างปัญหา เวลาตกลงกับใครก็เอาตัวกูเป็นบรรทัดฐานในการตกลงมันก็เลยมีปัญหาแทนที่จะเอากติกาเป็นกระบวนการตกลง เราก็กลายเป็นตัวสร้างปัญหาในทิศนั้นๆเพราะตัวกูไม่ว่างตัวกูใหญ่มาก มองดูทิศเบื้องบนและเบื้องล่างดูหรือยังว่าว่างอยู่ครบไหม กลับไปนั่งที่ของตนด้วยความว่าง ยังเสพความว่างอยู่ ว่างไม่ใช่ความห่อเหี่ยวไม่ใช่หมดเรี่ยวหมดแรงไม่ใช่หมดกำลังใจไม่ใช่หมดแรงบันดาลใจลูก ว่างเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ ไม่เหมือนกับราคะผลักดันโทสะบีบคั้น โมหะถีบยัน โลภะไล่ล่าไม่ใช่ แต่ความว่างนี่มันเป็นพลังงานที่สะอาด ที่มันจะทำให้กายเราใจเราสมองเราพฤติกรรมของเรา ขับเคลื่อนไปข้างหน้าถอยหลังเดี๋ยวซ้ายแลขวาได้อย่างไม่ทำลายทำลายตัวเองไม่ทำร้ายไม่ทำลายตัวเอง ยังอยู่กับความว่าง ยังเสพความว่าง เพียรตั้งมั่นชัดเจนพอใจ แล้วก็เพลิดเพลิน นี่แหละคืออารมณ์กรรมฐาน ในความว่างไม่มีความตายในความว่างไม่มีความเจ็บในความว่างไม่มีความแก่ในความว่างไม่มีความป่วย ในความว่างไม่มีความทุกข์ในความว่างไม่มีความยากจนในความว่างไม่มีความร่ำรวยในความว่างไม่มีปัญหา ในความว่างไม่มีอุปสรรค ในความว่างไม่มีความเป็นความทุรนทุรายในความว่างไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มีแม้กระทั่งตัวกูให้ต้องตาย ในความว่างไม่มีมัจจุราช ไม่มีพยามาร ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ไม่มีอะไรอะไร จริงๆในความว่าง เพราะมันไม่มีอะไรอะไรนี่แหละมันก็เลยไม่รู้ว่าอะไรจะมาเป็นทุกข์ เพราะมันไม่มีอะไรอะไรนี่แหละมันก็เลยไม่รู้ว่าอะไรจะรับสุข เพราะมันไม่มีอะไรอะไรนี่แหละมันก็เลยไม่รู้ว่าอะไรจะมาเจ็บ อะไรจะมาแก่ และอะไรอะไรจะมาตาย ด้วยความไม่มีอะไรอะไรนี่แหละเราจะอยู่กับอะไรอะไรได้อย่างสนิทแนบแน่นเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียว แล้วก็ มีที่เหลือพอสำหรับอีกหลายหลายร้อยหลายพันล้านชีวิตหลายพอหลายร้อยหลายพันล้านสรรพสิ่ง เพราะไม่มีอะไรอะไร แต่ถ้าเรามีอะไรอะไรขึ้นมาปุ๊บ เราจะต้องกันเอาไว้เผื่ออะไรอะไร สำหรับใครๆแล้วให้ได้อะไรอะไร เราจะกลายเป็นคนน่ารังเกียจขึ้นมาทันทีละ นั่นเพราะว่าเราไม่ว่าง ในโลกแห่งความว่างเนี่ยมันไม่มีตัวกู เมื่อมันไม่มีตัวกูก็ทำอะไรอะไรได้อย่างง่ายดายและยิ่งใหญ่ เป็นประโยชน์ต่อใครๆได้อย่างมากมายมหาศาล แต่ถ้าเมื่อใดที่เราไม่ว่างตัวกูมันก็จะใหญ่มากๆเวลาทำอะไรก็ต้องนึกถึงตัวกูและพวกของกูญาติกู สมบัติกูบริวารกู แล้วก็พันธมิตรกู สุดท้ายก็ทำอะไรไม่พ้นเผ่าพันธุ์กู เมื่อทำเพื่อเผ่าพันธุ์กูก็แน่นอนละมันต้องทำร้ายเผ่าพันธุ์อื่น ต้องเอาเปรียบเผ่าพันธุ์อื่นต้องดึงประโยชน์จากเผ่าพันธุ์อื่น สุดท้ายเราก็กลายเป็นคนสร้างอกุศลกรรม เพราะฉะนั้นการที่หลวงปู่สอนให้เราเพ่งสุญญตาสมาธิคือความว่างเป็นอารมณ์ เพื่อให้ตัวเองออกมาจากพันธนาการ พันธนาการที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนเรื่องอุปาทานในขันธ์ทั้งห้า พันธนาการนี้แหละมันทำให้เราสร้างชาติภพไม่จบสิ้น อุปาทานคือความยึดถือ ขันธ์ทั้งห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณรวมขันธ์ห้าก็คือตัวเราแหละ สุดท้ายแล้วใครเป็นพันธนาการของเรา ตัวเราเองเป็นพันธนาการของตัวเราเอง ทุกวันนี้เราอยู่เพื่อตัวเองทำอะไรเพื่อตัวเราเองจนลืมคนอื่นๆชีวิตอื่นสรรพสิ่งอื่น จนทำลายทำลายเรื่องอื่นๆของคนอื่นๆจนหมดสิ้น มันเป็นเรื่องที่น่าสังเวชมากๆเพราะเราไม่รู้จักว่างวางเสียที อารมณ์ว่างมันมีวิถีในการพิจารณาประมาณนี้หรอกแต่ถ้าสภาวะธรรมว่างมันต้องมองให้ทุกอย่างเป็นอนัตตาไปหมด นั่นจะต้องใช้ปัญญาอย่างสูงยิ่ง เพราะงั้นก็ต้องฝึกขั้นที่สี่ขึ้นไปจนถึงขั้นที่สิบ จึงจะเข้าสู่สภาวะธรรมว่าง เอาขั้นที่สี่ถึงขั้นที่สิบมันเป็นวิถีแห่งปัญญาล้วนๆต้องใช้ปัญญาอย่างยิ่ง ขั้นที่หนึ่งถึงขั้นที่สี่มันใช้สติอย่างมาก ดังนั้นการฝึกก็ต้องให้ต่อเนื่อง ยังว่างอยู่ จะเห็นว่าเมื่อเราเข้าสู่คำว่าอารมณ์กรรมฐานเนี่ย มันไม่มีราคะหรอกไม่มีโทสะ ไม่มีโมหะ ไม่มีโลภะ ไม่มีตัณหาไม่มีอุปาทาน มันไม่มีอวิชชา แม้ที่สุดมันไม่มีความฟุ้งซ่านหงุดหงิดรำคาญหรือง่วงเหงาหาวนอน มันไม่มี มันมีแต่อารมณ์กรรมฐานที่อยู่ในพื้นฐานของคำดังกล่าวที่ว่ามา เพียรตั้งมั่น ชัดเจน พอใจ แล้วก็ เพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธี สำเนียกอารมณ์อย่างนี้อยู่เนืองๆ ความเพลิดเพลินมันจะเกิดแบบนี้ไม่ได้เนืองๆก็เพราะว่าเราปฏิเสธความเพียร เราจะเพลินกับอารมณ์ว่างๆอย่างนี้เพราะเป็นอารมณ์ที่เหมือนดั่งโลกแห่งสวรรค์ที่เราคิดว่าความสวรรค์มันต้องมันต้องแตกต่างจากโลกที่มีความทุกข์เดือดร้อน ที่จริงนี่มันวิเศษกว่าโลกสวรรค์เพราะชาวสวรรค์ก็ไม่ได้ว่างแบบนี้ ชาวสวรรค์ก็ยังมั่วเรื่องกินกามเกียรติโกรธพวกเทวดาก็ยังสรรแสวงหา รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเหมือนกัน ในอันนี้วิเศษกว่าชาวสวรรค์ เทียบชั้นไหนก็มันสูงยิ่งกว่าสวรรค์ทั้งหกชั้น มันสูงยิ่งกว่าสวรรค์ทั้งหกชั้นเพราะสวรรค์แต่ละชั้นแต่ละชั้นก็มีกามคุณเป็นเครื่องเสพเครื่องบำเรอเครื่องบำรุงตัวเอง แต่นี่เราว่างๆถ้าจะเทียบตอนนี้ก็ต้องจัดอยู่ในชั้นพรหม แต่ถ้าชั้นพรหมก็ยังมีกามคุณอยู่อีกถามว่าเป็นกามคุณแบบไหนก็เป็นกามคุณที่เป็น ติดอยู่ในรูป เรียกว่ารูปพรหม ก็ยังถือว่าเป็นพรหมชั้นต่ำก็ยังเข้าชั้นกับเราไม่ได้ ถ้าจัดอยู่ในอรูปพรหมคือพรหมที่ไม่มีรูปก็น่าจะได้ชัดเจนและตรง แต่เราไม่ได้ปรารถนาที่จะทำให้จิตว่างนี้เข้าสู่อรูปพรหม เราปรารถนาให้ความว่างนี้มันพัฒนาเข้าไปสู่คำว่าสภาวะธรรมว่าง นั่นคือมีปัญญาสูงสุดในการมองเห็นทุกอย่างเป็นอนัตตา ความไม่มีตัวตน แต่ตอนนี้เสพสิ่งนี้ไปก่อนเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยว่าจิตสุดท้ายเวลาตายจะได้ไม่ทุกข์ทรมาน เสพจนเคยชินเสพจนกลายเป็นเป็นญาติเป็นมิตรเป็นเพื่อนฝูงใกล้ชิดสนิทแนบแน่นกับเรา จนความทุกข์มันไม่อาจจะมาย่ำยีบีทาหรือบีบคั้นเราได้ ทีนี้ลองหลับตา เมื่อลืมตาว่างได้ก็ลองหลับตาดูซิจะว่างไหม
ขอว่า
ต้องให้อยู่กับความว่างในทุกอริยบท ไม่ใช่ลืมตาว่างแล้วหลับตาง่วงก็แสดงว่าไม่ว่างแล้วไม่ใช่ ลืมตาว่างได้หลับตาก็ต้องว่างได้ หลวงปู่ไม่ได้สอนคนพิการแต่สอนคนมีชีวิต ชีวิตที่จะต้องยืนเดินนั่งนอนขี้เยี่ยวตดทำทั้งหมดด้วยความว่าง ไม่ใช่ทำทั้งหมดด้วยแรงขับเคลื่อนของตัณหา ราคะโทสะอวิชชาอุปาทานขับเคลื่อนเราไป นั่นเป็นพลังงานสกปรกซึ่งมันไม่สะอาดเรากำลังต้องการพลังงานสะอาดสะอาดมาขับเคลื่อนชีวิตเรา นั่นความว่างจึงถือว่าเป็นพลังงานที่สะอาด พลังงานสะอาดที่มาทำให้เราพูดได้คิดได้ทำได้ ตรึกได้วิเคราะห์ได้ แสดงกริยาอาการในอิริยาบถทั้งสี่ได้ชัดเจน ระวังระวัง ระวัง ว่าหลับตาแล้วมันจะไม่ว่าง พอ สูดลมหายใจเข้าภาวนาว่าสัตว์ทั้งปวงจงเป็นสุข หายใจออกภาวนาว่าสัตว์ทั้งปวงจงพ้นทุกข์ แบ่งบุญให้อวยชัยกับไอจิโรธมันด้วยหรอ ลืมตายกมือไหว้พระกรรมฐาน ยังว่างอยู่ลูกตั้งใจกล่าวคำถวายทาน
ค่ะขอทุกท่านกราบในองค์พระกรรมฐานและความเมตตาของครูบาอาจารย์ค่ะ กราบ กราบ กราบ
ก็นะโมสามจบถวายทาน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิด มารดา
คุณบิดามารดา
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสกุระจีวร
ผ้าบังสกุระจีวร
กับทั้งของสังฆทาน
กับทั้งของสังฆทาน
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า
บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า
บูชาพระอริยสงฆ์เจ้า
บูชาพระอริยสงฆ์เจ้า
บูชาคุณบิดามารดา
บูชาคุณบิดามารดา
และบูชาคุณครูบาอาจารย์
และบูชาคุณครูบาอาจารย์
ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย
ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย
โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
ซึ่งเครื่องบูชา
ซึ่งเครื่องบูชา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อให้สำเร็จประโยชน์
เพื่อให้สำเร็จประโยชน์
และความผาสุก
และความผาสุก
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ครอบครัวข้าพเจ้า
แก่ครอบครัวข้าพเจ้า
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
กราบ กราบ กราบ
สังฆทานและสิ่งของทั้งหลายที่ลูกหลานถวายหลวงปู่รับแล้วยกให้เป็นสมบัติของวัดและมูลนิธิเพื่อใช้ในกิจกรรมสาธารณสงเคราะห์สาธารณประโยชน์ขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา ปัจจัยที่ลูกหลานถวายหลวงปู่รับแล้วยกให้เป็นสมบัติของวัดเพื่อใช้หนี้สงฆ์ขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา ตั้งใจกรวดน้ำว่าตามแล้วรับพร อิทัง
อิทัง
โนยาตินัง
โนยาตินัง
โหนตุ
โหนตุ
สุขิตา
สุขิตา
โหนตุ
โหนตุ
ยาตโย
ยาตโย
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขอญาติทั้งหลาย
ขอญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย
อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย
ปู่ย่าตายายทั้งหลาย
ปู่ย่าตายายทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
ผีสางนางไม้ทั้งหลาย
ผีสางนางไม้ทั้งหลาย
เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย
เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย
เจ้าทุ่งเจ้าท่าทั้งหลาย
เจ้าทุ่งเจ้าท่าทั้งหลาย
เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย
เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย
มิตรทั้งหลาย
มิตรทั้งหลาย